สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่อง Kas Wide นะครับหลังจากห่างหายการลงคลิปมานานนะครับหลังจากทำ Fact Movie ไป พักหนึ่งนะครับเราก็ไม่ได้เปิดกล่องกันอีกเลยนะครับ วันนี้มีชุดใหม่เข้ามาจริงๆเข้ามาสักพักแล้วแหละนะครับคือชุดเป็ดเวนนะครับชุดเป็ดน้อยนะครับผม ชุดนี้ก็การสุ่มแบบนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีว่ามันต้องเกลือก่อนครับแน่นอนของถึงจะออกทีหลังนะครับเตรียมเงินกันไว้ให้แน่นๆเลยครับผม นะครับเปิดยังไงก็ได้ครับแน่นอนแต่หมดเยอะครับหมดเยอะกล่องนี้ เอาละกล่องมันจะสวยไหมหรือยังไงไหมเนาะเดี๋ยวลองไปดูกัน ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ผมนะครับเป็น ไอ ดี ของแฟนผมเองแฟนผมชอบสีเหลืองนะครับผม ก็เลยต้องจัดซะหน่อยครับเซตนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าชุดเนี้ยพอใส่มาแล้วจริงมันจะสวยแค่ไหนนะครับเนาะ ไปดูกันเลย ก็สามครั้งแรกนะครับมันจะให้ส่วนลดคูปองประมาณนี้เราได้ทำการสุ่มไปบ้างแล้วนะครับผมเปิดเกลือๆไปแล้วนะครับ อันนี้สี่แน่นอนครับการันตีแน่นอนครับยังไงก็ออก ชิ้นส่วนพรีเมียมครับผมสิบสองชิ้นครับเอาไปแลกกล่องเปิดกันได้เลย ต่อไปอีกสองร้อยสี่สิบ ยู ซี นะครับผม จัดไป อะไรจะออกก่อน หมวก หมวกมาแล้วหนึ่งหมวกมาแล้วหนึ่งต่อไปอีกสามร้อยหกสิบนะครับผม จัดไป รับรองการันตีนั่นนะครับล่มนะครับล่มล่มออกชิ้นต่อไป รอบต่อไปห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี นะครับ อะไรออกก่อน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 กระเป๋าครับตามสเต็ปเขานะครับผมกล่องแบบนี้นะครับผม Joy Treasure นะครับ ต่อไปเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแปดร้อยสี่สิบ ยู ซี นะครับราคาไม่เบาหมวกนะครับหมวกกันน็อก ต่อต่อ ต่อไป หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเป็นปืนนะครับต้องเป็นปืนอยู่แล้วแน่นอน อย่างสุดท้ายนะครับอีก หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ โอ้โหชุดแน่นอน นี่แหละครับผมเบาๆไปครับเบาๆประมาณ ห้าพัน ยู ซี นะครับผมเบาๆเอาเรื่องอยู่ชุดนี้ แต่ดูกระเป๋าหน่อยซิเป็นยังไง ใส่หมวก หมวกกระเป๋าหมวกกระเป๋า เดี๋ยวนะชุดไหนว่าชุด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  ชุดอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยชุดอยู่ไหนวะหายากจัง ไหนเอ่ยชุด เจอแล้วชุดก็จะประมาณนี้นะครับผม น่ารักฟุ้งฟิ้งนะครับ ต่อไปก็ร่มนะครับผม แล้วก็มาที่ปืนนี่ครับ สีสัน สดใสครับแสบตาพอสมควรนะครับสีเหลืองน่ารักน่ารัก นี่ครับเมื่อคิดว่าไงครับน่ารักไหมเอ่ยชุดนี้ครับ เดี๋ยวลองลองใส่ หาแว่นใส่ให้หน่อยสิจะเป็นยังไงให้ซาร่าหน่อย นะครับปิดปากเป็นหนึ่งธีมเหลืองนะครับธีมเหลือง แว่นแว่นเหลืองไม่มีแว่นนี้แว่นทอง ดูไม่ค่อยจะเหมาะเนาะเอาผ้าปิดปากออกเลย นี่ครับชุดนี้น่ารักไหม เข้ากับซาร่าอยู่นะผมว่า ใช้ได้เลยครับชุดนี้ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราลองเปิดกราฟิก Ultra นี้ครับ Ultra เอช ดี ดูแสงในล็อบบี้สิ ได้ไหมโอ้โห มีความแสงนะครับมีความแสงมีความแสงจากท้องฟ้าด้านหลังนะครับ จาก background ก็ใช้ได้นะครับชุดนี้ผมว่าก็สวยดีครับสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองนะครับ เขาค่อนข้างน่ารักเลยกับ ราคานี้แต่ผมว่าราคามันแรงไปหน่อยนะ ถ้ามันเหลือสัก เบาๆนิดสักหน่อยนะน่าจะดีนะครับ เนาะ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูใน ห้องยิงปืนเดี๋ยว มาเรามาดูใน ห้องยิงปืนดีกว่าครับเวลาอยู่ในแมตช์เนาะ สีสันของปืนของชุดมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวอ่ะลองเปิดกราฟิกสูงสุดนะครับแต่ frame rate นี้ตกนะ ดูจากสีสันแล้วก็ใช้ได้นะเดี๋ยวลองลองไปหา ดี พี หน่อยเดียว ไหน ดี พี ไหนนะ ลอง ดี พี มาใส่ เครื่องผมไม่ค่อยแรงมากนะครับพอเปิด Ultra เอช ดี ก็ frame rate ร่วงนะครับเหลือแค่ Ultra ธรรมดา ก็ใช้ได้อยู่นะผมว่า สีเหลือง นะที่ปืนมี paint ด้วยนะครับ B Duck นะครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ค่อนข้างสวยงามนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบนะครับชอบสีเหลืองชอบเป็ดน้อยเนี่ยครับ ก็ไปไปตามกันได้นะครับ เบาๆครับประมาณ ห้าพัน กว่ากว่า ยู ซี นะครับผม เงินก็ประมาณสัก สองพัน ประมาณ สองพัน เนาะน่าจะได้อยู่เซตสำหรับเซตนี้นะครับทั้งเซตเลย ก็สวยๆครับเพื่อนๆยังไงก็ถ้าใครชอบ ชุดนี้ธีมนี้ก็ จัดเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมไปละเพื่อนๆบาย